ไก่เหยียบ
เหมือนไก่เหยียบไม่ใช่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
พ่อแล้วบ่ไปแกะ
ผูกแขนแล้วแล้วพี่น้องก็ ย่อเขาย่อน้ำ ให้พี่ให้น้องกินบัดนี้แตงกินแล้วแล้วสุเจ้าก็ได้อยู่นี่นะ
เอาไปแล้วแม่
มาเรียกเจน เจน
จังว่า
ยังหมู่เขาเด้อบ่ทันได้มาเบิดแนวกินนั่น
เออเออยังอยู่
บวกไว้เด้อ ทันทันได้มาเห็นไฟมาได้หมู่เขาน่ะ
พ่อแม่แม่เบิ่งดูแม่ทางเทิงนะแม่ พระเขาทางเทิงนะเบิ่งดู
เขาบ่ส่งเนาะ
แบบได้ก็
มันตั้งตั้ง
ติบเขาขึ้น
แดงใจวายอยู่ ต้องให้เนาะ
ลาบไก่ ต้มไก่พี่น้อง เออแกงไก่แกงเป็ด สู่ไปกินแตง เออครับแตงกิโลจุเจ้านั่น
เออเออเออบ่ยากดอก เอออยากกินก็กิน
มีแต่เป็นแม่ครัวบ่ได้กินนะ
ปื้นเอาต้มเอาให้
เดี๋ยวว่าพ่อหรือบ่แม่นบ่
บ่เขาดาวนั่นเด้
อ่าเอาเขาเอาเขา
ทางหน้าปุ๊
นี่นะนี่
เอาเขาเอาเขาเขา
แม่นิดเอาเอาเอา
พักพริกเด้
เอาข้าวให้เขาโลด
บ่พักพริกได้อยู่
พักเอาขึ้นไปหาเขาใหญ่
กำลังสุลมุนกันอยู่
แค่นี้ ได้ยังไง
แกงแกงไก่ แกงไก่ แกงไก่ บ่เป็ดกับไก่
แต่ว่าแกงคนละหมออยู่ปะ
แกงคนละหมอแต่ว่าจะจะที่สวยเลย
ใช้ไก่
ไปเรื่องตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็ดนี่เขาเขาเล่นเขาเล่นมาที่มัน
เรียกกันดู
บ่ถาม
เป็ด
เป็ดเบิด มันที่นี่เขาไปทางนั้น นี่แหละ
ได้
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ แบบย่อนะไม่ค่อย เออ
ถูกแล้วแล้วปะ
มาเลยกินข้าว แล้วจะผูกน้ำลังก็ได้
เออ
กินซะก่อนกินซะก่อน
เอาข้าวนี่ นี่นี่นี่
ข้าวไปหลายทาง
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มีเวียกหลายทาง
ก็จะออกบ้านน้อยพุ่น
มา
เขาเขามานี่รถป้า เป็ดเป็ดไก่ นี่นี่แกงไก่นี่ตัวนี้ ชุดนี้นะเป็ด เอา กินก็กินเออบ่กินก็กินไก่ ก็ว่าย่านอันบ่กินเป็ดกินไก่บ่ได้
แต่งยังให้บักชุก เขามาแล้วเดี๋ยวนี้ เขาย้อนมาแล้ว บ่เขากำลังออก บ้าน กำลังออกแต่บ้านน้องบัว ย่านอาร์ตเขาปิด อยากเมื่อมันขึ้นฮอดลูกมัน
กักก็สิได้กักเลยเนาะ
กักกะกัก
กักก็กักแล้วเห็นได้ไหน
อืม
ว่าบ่เป็นเนาะบ่ฮะ
จังหวะ
กักกักทำใจปาก
บ้านอันละคนเว้าหลายคนหลายเว้าละคนก็ว่ารถเมล์นะเขาบ่ให้แล่น
เออ ยังเบิดได้
เละ เขาบ่ให้แล่น ถ้ารถชนโตนะเมื่อได้แหกยานเมื่อหุ่นยานเขากัก
เออรถชนโตเขาดอก
ยานเขากัก เมื่อได้ยาน
โอ้อันตรายพี่น้องในบ้านเฮากันเลย
ไปรถชนโตนั่นค่ะ
แม่กินได้ไหมเจ้านะ
บ่บ่บ่ไปไปบ่
แม่ เจ้าบ่อยากบ่
ลาบลาบบ่ได้ลาบเลยเนาะไก่
บ่ลาบนะลาบเป็ด
เออลาบเป็ดแกงนะแกงไก่
แกงไก่แน่แกงเป็ดแน่
นี่ยานนี่
ขึ้นมายังลูกกินข้าวไหม
นี่แกงไก่บ่
วาย
ลง
ไปไหม
ลาบบ่เออ เนี่ยดูไว้มาเนี่ย บ่ได้
ไปให้ป้านุ่ยป้อนไป ได้พึ่งกันเราก็สิไปกินน้ำกัน
ใจไป
ป้านุ่ยป้านุ่ยป้อนร้านเลยเด้อ
ไป
ไปบอกอยู่
แกงไก่บ่
มาลูกมาแม่ป้อนมา เลย
เนี่ยยาสิป้อนนะ
เปลี่ยนวันนี้
เฮ้
ให้ร้าน
ยาป้อนนะยา
แม่ป้อนเก่าอีร้อยนะแม่ แม่
นะ
ป้อนเก่าอีร้อยนะ
มามาลูกมาแม่ป้อนมา
เฮ็ดค้ำให้โลดเฮ็ดค้ำให้โลด
ไม่ได้ไปจำเด้อ
เฮ็ดค้ำแล้วก็ป้อนโลด
อะไร อะไร นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยาป้อนแล้วโลดเดี๋ยวเดี๋ยวคำใหญ่ๆสดน้ำน้ำเด้อ สดน้ำน้ำสดน้ำน้ำ
กล้าไปเขาหายแล้ว
ออกเด้อเพิ่นบ่มักได้ผักนะ เออหมักพริกนะ
เอา
เราบ่มักเด้
เอานั่งลงนั่งลง
ไอ้โตโน่ก็มาพี่น้อง เออออกมาไป
เจ้าที่แม่นมันบ่อยาก
กินข้าวบ่หลายบ่
ฮะ ยังเหรอ จักว่ายัง
โอ้ยอยากโชดอยากโชดยับกับไม้เหรอใครอยากโชดถึงนะ ยับกับไม้นะ
ฝนมึงบ่ได้บอกบ่ใช่จิ
มา มาเกิดบ่ทันมาเห็ดบ่ทันมา ต้องมา
แซ่บอยู่บ่ป้า แซ่บอยู่บ่วะ
ไก่เป็ดมันไก่มัน
อยู่ ก็พูดแล้ว
คุณให้รอมาเอา วันที่คุณรอมาเอาไหน
เกี่ยวเกี่ยวเขากันแล้วแต่ อยู่ไหน
ใช่ อร่อยมันมาเห็นน้ำ
เจ้าน้องหลวงนะ น้องหลวงนะ
น้าแซงเขาพอเกี่ยวเลยติลุง
โอ้ยเขาไปแค่ตาย
เออ เนี่ยนั่นบ่ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใด งานผูกแขนก็ได้ แค่น้อย ออกแต่กรรมแล้วต้องได้ผูกประเพณีบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย แบบว่าอิหยังเฮาก็บ่เว้าบ่เป็นเนาะแต่ว่า ต้องได้ผูกแขนเอาคนน้อยกับแม่และหลังจากคลอดหลังจากออกแต่กรรม หลังจากอยู่กรรมอยู่ไผนะหลังจากออกแต่ อยู่กรรมนะ ต้องได้ผูกทุกคน อันนี้ประเพณีบ้านเฮา โอ้หนูน้อยกินข้าวน้ำยาอยู่พอ
มันนั่งใกล้ๆนะเป็นจุกใกล้ๆ
แซ่บอยู่ลงเสียงลาบเป็ดนะ แซ่บอยู่ว่าลาบเป็ดนะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย มามาพี่น้องมาแซ่บกินลาบเป็ด
แล้วแล้วหานพื้นนะ
ขึ้นตลาดลงมากเลย
เออ ขึ้นรถตลาดบ่ กินให้อิ่มด้วยพี่
มันมาเฮ็ดจนแล้ว
อิ่มกินให้อิ่ม
ต้องโลดแล้ว
โบนัส โบนัสเลย
<laughs>
โอ้เคล็ดลับเดี๋ยวนี้เฮา
มามาพี่น้องมา
โบนัส
<laughs>
แซ่บบ่เนาะ สบายดีปะลุงเนี่ย ไอ้โตโน่เออ อ่า ไอ้โตโน่เนี่ย เป็นไข้บ่ เออ
หวานหวานว่ะ
อืม ขนมหลายมันอากาศมันแปรปรวนอยู่เนี่ย เป็นหวัดเป็นไอเด้
จุดเอา ตักไว้ตักจักหน่อยจังบ่ย่อย เออ เขามากันหน่อยเด้อ กดน้ำ
งานจำตอนนี้ จ้างว่า โอ้ย ไปบ่ได้ หวานแห้ง ไป ไปเลย ตู้นี่ละ กินน้ำนะปะ เอากระปวดเลย บ่คือว่าบ่ได้
นั่นแหละ
เอาแล้วก็ถูก
นั่นแหละ
มันรอแล้วแต่น้ำ คันเพชรอะไร หลอกนี่ เล่
เขาโลดบ่ได้เฮ็ดนะมันแสบ กินนะ กินน้ำบ่
ว่าหาเทียมแม่มาพันเออพันได้อยู่อ่ะ
เจมส์คือเอิ้นมากินผัวมึงนะ
เอาสบายดีพี่น้อง
ฮะ อ้าวป้านุ้ย เดี๋ยวพี่น้องจะถามหา <laughs> บ่ค่อยเห็นป้านุ้ยว่าสิว่าเป็นได้ลุงนะ
อันยังอยากวิ่งครับ
อยากวิ่งอยู่
แม่
แล้วย่างปกติแล้วบ่
ย่างกับปกติเนี่ยแล้วแต่ว่าอยากเสียอันแต่อยากวิ่งนี่แหละ
ยังอยากวิ่งหัว
เออว่านี่เพิ่นไปกวดเดี๋ยวว่าจัก
ไปกวดใช่นะ
ไปกวดนั่นนี่นะน้ำมองบ้านเฮานี่แล้ว
เออวัดต่างทรงบ่
แม่
วัดความดัน วัดความดันป้านุ้ยวะ ปกติจะบ่เอ้ยความดันบ่ได้ขึ้นได้ลงบ่
คือสิมันมันอยากขึ้นนะบ่จักหาเพิ่นว่าจังจังอยากวิ่งหัวนะ
อืม
เออว่านี่เพิ่นไปอยู่
อืม
ไปวัดอยู่ มาผัด อืมมาผัดบ่ เออ นั่นแหละเราอยาก
อืม
มีแต่อยากวิ่งแต่ละมื้อ
อืม แต่ว่าขาแข้งเพิ่นนั้นย่างไปย่างมา
ได้แล้ว
ย่างเข้าห้องน้ำ
แล้วเออ
ยังค้ำอยู่
กะเออแล้วก็
ค้ำไปเอาไม่ค้ำ
เออเสี่ยง
อย่าล้มเนาะ
อย่าล้ม
โตนี่จะขาดเนาะเฮ้ย ทางมาเรียบร้อยแล้วมา อืม เรียบร้อย น้ำหัวฉลาด เออเอาแหลมเนาะบัดนี้ตะกี้ว่าแหลมสิเอาบ่ทันได้เอาดำเอาก่อนดำเอาก่อน
ต้มไก่ต้มเป็ด
วันนี้ค่ารองสามหมื่น
อืม
คำคำสองสลึงเหมือนกัน
เขาให้กระปวด
ไปขอบ่มีคำ
เราจะปวดบ่ปวดแล้วเฮ้ยมันก็ได้เนาะ เพราะว่าบ่มีมันก็อยากเอาเลยเฮ้ย
โทษงูน้อย
มันว่ามันสิเอาอีดำมัน
แล่นไปแล่นมาอยู่
ตีบ่เลยตีกัน
ตีกัน
ว่าสิเอาไผดัก แล้วว่าเอา
ลาเลยพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน ที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รัวๆเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี